ได้หยังกินเนาะพ่อวอน
ลาบปลาตอง
<laughs> ลาบปลาตองได้ปลาตองมาจากทางใดเนาะ
ใส่เบ็ดน้องไปแล้ว
เวลา
<laughs>
<laughs> ใส่เบ็ดน้องมันว่า
งานโอ้เขาง่ายตาเรียกด้วย
เออเขาง่ายตาเหลียกคืออย่าง
มันสวยแล้วเนาะ
โอ้มันสวย
แผลเพี้ยนเลย
อันนี้ต้มปลาตองต้มส้มปลาตอง
อ้ม
ข้าวอ้วนโดนลาบปลาตองแล้ว ข้าวเศร้าแม่นบ่นี่
แม่
ข้าวเศร้าก็ใกล้เที่ยงเลย
ง่าย
เขาง่ายตาเหลียก นี่มันเที่ยงแล้ว แซ่บบ่
แซ่บครับ
ต้มส้มเด้ เออ นะ
ลาบ ต้มหัวมันต้น ต้มหัวมันลาบ
โอ้ ต้มหัวกับลาบ แต่แซ่บพี่แดงมันอยากกินเดี๋ยวมันอยู่บ่ทัน มาเก็บไว้อุ่น
นี่ ตกนี่
ลาบปลาตองจ้ะ ใส่ตู้ ปลาปั่น เอาไปต้มย่างกินมื้อแลง
เรียนนะ
เสลี
ต้มเตี้ยๆกับแซ่บเลย ต้มโดน